คุณมากค่ะ มาช่วยกันดันเพลงอีหลาน้อยกันเนาะคุยเรื่องMV เขาถ่ายสุดยอดมากนะมัน MV ในนั้นน่ะมีแม่ติ่งอยู่ด้วย มีแม่ติ่งแล้วก็มีน้องหมอนอิงใช่ไหมน้องหมอนอิง น้องหมอนอิงอยู่ด้วย แล้วก็เป็นเพลงมันแล้วก็มี นางฟ้าหน้าฮ้านสี่คนเด็กๆสี่คนที่บอสโจเจออ่ะแล้วก็มี คุณแม่สองคนอ่ะ คุณแม่ลิซ่าเหรอ คุณแม่อะไร พี่เป็ดขอบพระคุณมากคุณแม่มาแชร์คุณแม่ ชื่อคุณแม่อะไรอ่ะ ที่บอสโจเจอบ่อยๆในงานอ่ะพี่ศรีนวลสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นายสงวนขอบพระคุณมากค่ะ ซอยอีสาน2นะคะ คุณแม่อะไรมีใครรู้จักไหมชื่อคุณแม่อะไรอ่ะ ที่สองคนน่ะ ซาซ่าพี่ธวัชชัยขอบพระคุณมากค่ะ คุณแม่ซาซ่ากับคุณแม่ลิลลี่ใช่ไหม พี่จำหลัดสวัสดีค่ะ บอกทุกคนด้วยว่าบอกกินนมเปรี้ยวต่อไป อุ้ยไม่มีใครกินค่ะนมเปรี้ยวพี่รัน ไม่ใช่อีหลาน้อย วันนี้ต้องไปเล่น ไป มินิคอนเสิร์ตนะวันนี้วันที่19เขาต้องไลฟ์สดอยู่แล้วล่ะเพราะเขามาออดิชั่นกันไง เขามาออดิชั่นกันน่ะ ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเย็นเนี้ยเขา ประมาณเนี้ยประมาณ5 โมงอ่ะ5 โมง6 โมงเนี่ยเขาออดิชั่นกันอยู่แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ ปั้นวิวลูกสาวกับ พี่รันก็ปั่นมา2 ชั่วโมงแล้วนะคะมันเลยเวลาขึ้นไลฟ์ด้วย วันนี้อาจจะขึ้นไวแล้วก็ลงไวเด้อเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวจะไปปั่นเพลงอีหลาน้อย ขอบคุณมากค่ะแม่ทูล พี่วรกตขอบพระคุณมากนะคะพี่จงวิวัฒน์ป้าพรขอบคุณมากนะคะ